รุ่นนี้เหมาะสมกับหัวเทียนประเภทไหน งบประมาณบอกอีกว่าไม่เกิน 2,500 บ้านอยู่แถวบางกะปินะคะมีร้านไหนที่ขายหัวเทียนหรือเปล่า
ครับ
หรือว่าต้องมาที่คลองถมช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ครับคือเรื่องหัวเทียนนะครับที่จริงแล้วเนี่ย35,000 โลเนี่ยยังไม่หมดอายุการใช้งาน
อืม
นะครับหัวเทียนเก่าเนี่ยยังใช้งานได้อยู่นะครับแต่เรื่องลักษณะการรอรอบรออะไรเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยถึงคุณจะเปลี่ยนหัวเทียนให้หัวละ
ค่ะ
2,000 3,000 มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับก็คืออาจจะมีประโยชน์บ้างเล็กน้อยแต่ผมคิดว่าคงไม่คุ้มค่าอะไร
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับหัวเทียนเก่าที่คุณใช้อยู่เนี่ยยังใช้งานได้อยู่นะครับไปได้ถึง
ค่ะ
4-5 หมื่นกิโลเพราะฉะนั้น
ค่ะ
35,000 โลเนี่ยก็ยังไม่น่าจะเปลี่ยน
ยังใช้ได้อยู่
นะครับยังใช้ได้อยู่
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าหากว่าเปลี่ยนเนี่ยแนะนำรุ่นได้ไหมคะมีงบ 2,500 หรือว่าจะใช้อย่างเดิมก็ดีแล้ว
ขอให้ใช้อย่างเดิมดีกว่าครับตามสมุดคู่มือดีกว่าหัวเทียนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีปัญหาเรื่องระบบไฟอีก
อืม ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้ายังไงจะเปลี่ยนแปลงก็ต้องปรึกษาที่ศูนย์ไหมคะอย่างนี้
ครับถูกต้องครับเพราะว่ารถยังใหม่อยู่
ค่ะ
นะครับ
เอาละค่ะมากันที่คำถามอีกหนึ่งคำถามที่ส่งเข้ามาทางแฟกซ์กันบ้างนะคะเป็นคำถามที่ไม่ได้ระบุชื่อมาด้วยนะคะบอกว่าผมใช้รถกระบะนะคะใช้ Big M อยู่ค่ะปี 1985 ปัญหาในตอนนี้เนี่ยนะคะก็คือบอกว่าแรงไม่ค่อยดีนะคะไปปรึกษาช่างมาแล้วนะคะช่างก็บอกให้เปลี่ยนแหวนถ้าเปลี่ยนแล้วแรงจะดีขึ้นนะคะแล้วจะใช้ได้อีกนานไหมนี่คือคำถามนะคะและถามว่าค่าอะไหล่นะคะรวมกับค่าช่างเนี่ยแพงหรือเปล่าทำนานไหม
ครับ
ขอบคุณล่วงหน้ามาด้วยค่ะ
ก็ที่จริงแล้วท่านผู้ชมฟังผมให้ดีนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีรถเก่าๆนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
คันนี้อายุรถเนี่ยผมว่าก็ต้องมี10 กว่าปีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ที่ช่างเขาบอกว่าจะต้องเปลี่ยนอะไรเยอะแยะอะไรมากมายก็เท่ากับเป็นการโอเวอร์ฮอลใหญ่นะครับสำหรับ
อืม ค่ะ
เครื่องยนต์นิสสันบิ๊กเอ็มรุ่นนี้นะครับค่าอะไหล่ถ้าเป็นของแท้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโปรเกนเป็นแหวนเป็นลูกสูบนะครับเป็นชาร์ปอกชาร์ปก้านปอกสูบอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดนะครับ
อืม ค่ะ
โดยประมาณนะครับประมาณ 28,000 กว่าไม่รวมค่าแรงนะครับค่าแรงค่าน้ำมันเครื่องค่าอะไรต่างๆค่าน้ำมันล้างเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องเตรียมไว้อีกประมาณ
อืม ค่ะ
4-5,000นะฮะรวมไปเสร็จแล้วก็ตกประมาณ
อืม
30,000 กว่าบาท
กว่าค่ะ
ในอะไหล่แท้นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นอะไหล่เทียมนะครับเทียมก็มีนะครับก็เฉพาะค่าอะไหล่ก็ไม่เกิน 15,000 บาทนะครับ
อืม
แต่ผมไม่รับประกันว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะใช้ได้นานมากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับเป็นอะไหล่เทียม
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ในเคสอย่างเงี้ยนะครับผมแนะนำนะฮะให้เปลี่ยนเครื่อง second hand ดีกว่า นะครับไม่ต้องไปนั่ง
อืม
overhaul และท่านอย่าลืมท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่า overhaul แล้วเนี่ยเราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเครื่องยนต์ที่เสร็จออกมาแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
เราจะประสบความสำเร็จแค่ไหนนะครับคือลักษณะการประกอบเนี่ยของช่างเนี่ยแต่ละอู่เนี่ยก็จะแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ผมแนะนำให้ซื้อเครื่อง second hand ดีกว่านะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นรุ่น TD 2003 นะครับเครื่องยนต์เนี่ยรุ่น
ค่ะ
TD 2003 เนี่ยราคาประมาณ 28,000นะครับท่านผู้ชมได้มาหมดทั้งตัวนะครับอย่างน้อยสุดคอมแอร์ไดชาร์จไดสตาร์ทอะไรอุปกรณ์รอบข้างเนี่ยท่านผู้ชมก็ยังได้ใช้ของใหม่
อืม ค่ะ พอๆกับเปลี่ยนค่าอะไหล่เมื่อสักครู่เลย
นะครับ ใช่ 28,000นะฮะยังได้อุปกรณ์ใหม่อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์รอบข้างเนี่ยได้หมดนะครับไม่ใช่
ค่ะ อืม ค่ะ
short box นะฮะได้ครบเลยนะครับและถ้าเป็นเครื่อง TD 2005นะครับก็อาจจะแพงกว่าหน่อย
อืม
คือกำลัง
ค่ะ
CC 2005 เท่ากับเครื่องเดิมนะครับก็ประมาณ 32,000นะครับทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนเครื่อง
อืม
second hand ปุ๊บเนี่ยค่าแรงในการยกวางมันจะถูกนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหมครับมันจะถูกคือช่างเขาไม่ต้องมานั่งผ่านั่งประกอบเขาก็ยกเครื่องตัวเก่าออกแล้วยกเครื่องตัวใหม่ใส่เลยนะครับอย่างเก่งก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องซะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมอืม
ก็สามารถที่จะใช้ได้เลยแถมร้านเครื่อง
ค่ะ
second hand นี้ที่ท่านผู้ชมซื้อมาเขายังรับประกัน7วัน15วัน
<laughs> ค่ะ
ถ้ามีปัญหา
ทดลองใช้งานก่อนก็ได้
ครับเปลี่ยนเครื่อง second hand ดีกว่าครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้ถามมาถ้าหากว่าเป็นอันแรกก็คือจะเปลี่ยนเป็นอะไหล่ไปแทนเนี่ยจะใช้เวลานานไหมเปรียบเทียบกันกับยกเครื่องใหม่เนี่ยเวลาการทำเวลาการซ่อมจะนานไหม
โอเคครับใน เอาเป็นว่าอะไหล่ครบๆเลยนะฮะอย่างน้อยก็ต้องมี3วัน
ค่ะ อืม
3-4 วันนะครับต้องส่งฝาสูบส่งอะไรส่งลงกลึงอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนแหวนบดวาล์วอะไรต่ออะไรยุ่งยากวุ่นวายแต่ถ้าเปลี่ยนเครื่อง
อืม
อุปกรณ์ครบๆแล้วก็บุคลากร ชำนาญเนี่ย
ค่ะ
วันเดียวเสร็จ
อ๋อค่ะนี่ก็เป็นข้อมูลนะคะให้กับผู้ที่ถามเข้ามาตอนนี้คือแนะนำให้เปลี่ยนเครื่องใหม่น่าจะดีกว่า
นะครับ ครับ น่าจะดีกว่า
นะคะค่ะเอาละค่ะมากันที่คำถามทางโทรศัพท์กันบ้างนะคะเป็นคำถามของคุณไก่ชลบุรีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอ๋อได้ยินเสียงชัดเจนเลยเชิญคุณไก่เล่าคำถามได้เลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ครับ อยากจะเรียนถามเปรียบเทียบรถนะครับ
ครับ
ค่ะ
ระหว่างรถมิตซูบิชิแลนเซอร์ที่ระบบ NGV ครับ
ครับ
LTNG ครับกับรถ
ครับ
เชฟโรเลตนะครับ
ครับ
ครับ อยากเรียนถามอาจารย์ช่วยเปรียบเทียบถึงสมรรถภาพแล้วก็ ราคาด้วยครับ
ค่ะ
คือที่จริงถ้าในด้านสมรรถนะนะครับ
ครับ
ถ้าในด้านสมรรถนะเนี่ยผมคิดว่าคงใกล้เคียงกัน
อืม
นะครับ
ครับ
ถ้าในเรื่อง ระบบการยึดเกาะถนนเนี่ยก็น่าจะใกล้เคียงกันแต่จะมินมาทางมิซูนิดนึง
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ อนาคตข้างหน้าเนี่ยหมายถึงเรื่องการ maintenance เรื่องอะไรเนี่ยน่าจะอยู่ที่มิซูนะครับ
อืม
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ราคาขายออกเนี่ยขาดทุนน้อยก็น่าจะอยู่ที่มิซู
<laughs>
นะครับในความรู้สึกของผมนะฮะ
ค่ะ อืม
ครับผมครับอาจารย์
แล้วก็ที่จริงแล้วถ้าจะซื้อเชฟโรเลตเนี่ยนะครับ ผมว่ารถหารถไม่ต้องออกป้ายแดงก็ได้
ค่ะ
นะครับ
ครับ
หารถปีกว่าๆหรือรถไม่ถึงปีเนี่ยนะครับราคาค่อนข้างที่จะ ดาวกว่าป้ายแดงเยอะเลย
อืม
ครับผม
นะครับลองถ้าเกิดจะต้องการเชฟโรเลตนะฮะ
ครับผมครับ
อืมค่ะแล้วทางคุณไก่นี่มีใจให้ฝั่งไหนล่ะคะ
นะครับ
ฝั่งทาง ญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ
ครับผมเพราะมัน
คุณชัยพรมีคำแนะนำยังไงค่ะ
ผมรู้ฮะผมรู้ในใจเนี่ยผมก็รู้แล้วว่าอยู่ฝั่งไหนนะครับแต่ก็อยากรู้ไงครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
นะครับก็อยากรู้ผมก็ต้องตอบเหมือนกันในใจที่คุณคิดนั่นแหละครับ
ครับผมครับอาจารย์ครับ
ครับ
ค่ะเอาละค่ะยังไงลองพิจารณาดูนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะมากันต่อที่อุดรนะคะเป็นสายจากคุณนารีค่ะคุณนารีสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญเล่าคำถามได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะฮัลโหล
ค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะวันนี้จะปรึกษาเรื่องอะไรคะ
ครับ
อ๋อค่ะใช้รถมิล่าอยู่นะคะที่ออโต้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้อยากทราบว่าถ้าวิ่งทางไกล13กิโลลิตรเนี่ยในเมืองประมาณ9 9 8 9กิโลลิตรเนี่ยถามว่ารถปกติไหมคะ
รถมิล่าเกียร์ออโต้ด้วยเหรอครับ
อืม
ใช่ค่ะ
เป็นรถมิล่าที่ซื้อในบ้านเราหรือเปล่าครับ
ซื้อจากมาเลค่ะ
อ๋อซื้อจากมาเลเซียเป็นสเปคมาเลเซียใช่ไหมเกียร์ออโต้เครื่องยนต์เท่าไหร่ครับ
อืม
850ค่ะ
850
850เป็นเครื่องคาร์บูเรเตอร์นะฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นเครื่องคาร์บูเรเตอร์เกียร์ออโต้วิ่งในเมือง9กิโลลิตรเหรอครับ
อืม
ค่ะประมาณค่ะ
แล้วถ้าออกต่างจังหวัดแล้วครับ
ประมาณ13ไม่เกิน100ค่ะ
ประมาณ 13ก็คืออย่างเงี้ยนะครับก็คือที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดในกรณีถ้าเครื่องยนต์ยังไม่กินน้ำมันเครื่องนะฮะกินน้ำมันเครื่องหรือยังครับ
อืม ค่ะ
กินน้ำมันเครื่องยังไงคะ
คือหมายถึงว่า อาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์วัดน้ำมันเครื่องเนี่ยน้ำมันเครื่องอยู่เท่าเก่าไหมครับหรือว่าหายไป
อืม
เอาตรงนี้ไม่ทราบแต่ว่าพอถึงรอบก็ไปเปลี่ยนนะคะ
โอเคก็แสดงว่ายังไม่มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์หลวม
ว่าไม่ค่อย
ค่ะ
นะครับ ที่จริงแล้ว9กิโลลิตรเนี่ยผมว่าถ้าเกิดไม่มีความผิดพลาดในเรื่องการจับนะฮะ
อืม
คือการจับหมายถึงว่าเอาจำนวนลิตรหารจำนวนกิโลอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
นะครับถ้าเกิดว่า9เนี่ยผมถือว่ากินมาก
อืม
นะครับคือที่จริงแล้วถึงมิล่าเนี่ยถึงวิ่งในเมืองเนี่ยยังไงก็น่าจะได้สักประมาณ13 12 13นะครับแล้วถ้าวิ่งต่างจังหวัดเนี่ยถ้าออกทางไกลเนี่ยน่าจะได้สัก15
ค่ะ
14 15 16ด้วยซ้ำครับ
อืมอืม
ค่ะ
ถือ ผมอยากให้ตรวจสอบเรื่องระบบการจับไมล์ใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะ
ถ้า9กับ13เนี่ยถือว่ากินครับผิดปกติครับตรวจสอบเครื่องยนต์
อืม
ทีนี้
ได้เลย
ค่ะค่ะทีนี้ถ้าตรวจสอบเราจะเช็คช่วงตรงไหนอะคะ
อืม
ก็ต้องให้ช่างเขาตรวจสอบระบบคาร์บูเรเตอร์ดูสิครับว่ามันสกปรกไหมมันมีการรั่วซึมไหมแล้วเครื่องเนี่ยเดินสะดวกไหม
อืม
นะครับเครื่องยนต์เนี่ยเดินสะดวกเป็นปกติไหมนะครับ
ค่ะ ก็คือต้องให้ช่างที่ร้านเนี่ยเป็นตัวช่วยในการที่จะตรวจสอบตรงนี้
ครับ ตรวจสอบบอกว่าบอกช่างเขาแล้วกันนะครับว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ ถ้าเกิดว่าคุณตรวจสอบแล้วว่ามันถูกต้องนะครับว่า9 กิโลลิตร 13กิโลลิตรจริงนะครับ
อืมอืม ค่ะ
ถ้าเกิดมันไม่จริงถ้าเกิดมันไม่ใช่9ไม่ใช่13เนี่ยก็ไม่น่ามีอะไรผิดปกตินะครับแต่ถ้าเป็น9เป็น13เนี่ยถือว่าผิดปกติลองให้ช่างเขาตรวจความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์นะครับว่าบอกเขาเลยว่ารถเนี่ยมันกินน้ำมันผิดปกตินะครับ
อืม ค่ะ อืม
ลองตรวจสอบดูให้หน่อยว่ามันมีการรั่วซึมของเชื้อเพลิงหรือเปล่านะครับหรือว่ามีการอุดตันอะไรบ้างไหมนะครับ
ให้หน่อย ค่ะ ค่ะสรุปตอนนี้นี่ก็คือว่าอัตราการกินน้ำมันเนี่ยมันผิด
เคย
ผิดปกติ
ปกติแล้วล่ะแล้วก็ต้องไปแจ้งช่างบอกว่าเอ้ยมันกินน้ำมันเกินไปหรือเปล่าเช็คให้หน่อย
ครับถูกต้องครับ กิน น้ำมันเกินหรือเปล่าตรวจเช็คให้หน่อยครับ
ค่ะค่ะคุณนามีคำถามค่ะ
เคยไปนะคะเพราะว่ามันเป็นคาบูนะคะมันก็ต้องเป็นช่างเก่าทีนี้ไปเช็คหัวเทียนเขาเรียกอะไรนะหัวเทียนหรืออะไรนะ
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่ามันก็น่าจะอยู่แบบนี้ค่ะเพราะว่าวิ่งใน
ครับ
อืม
เมืองมันจะเจอ
รถติดบ้างหยุดบ้างอืม
สี่แยกเจออะไรเงี้ยค่ะ
ครับก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยกำลังมันต่ำมากแล้วมันจะต้องไปขับเกียร์ออโต้นะครับ
อืม ค่ะ
ก็ดูเอาผมว่าถ้าเกิดเอาดูความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์แล้วกันนะครับถ้ามันไม่กระตุกไม่สะดุดอะไรมันเดินสะดวกดีอะไรดีปกติใช้งานได้ดีเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็อาจจะต้องทำใจตรงนั้นนิดนึง
<laughs> ค่ะ
นะครับแต่ยังไงเนี่ยขอให้ตรวจสอบความสมบูรณ์นะครับแต่
ค่ะ
อืม
ถ้าถามผมว่า9